กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักกันทุกคนนะครับ วันนี้ผมเซลธนะนะครับ จะพามาดูรถเข้าใหม่กันอีกเช่นเคยนะครับ บอกเลยวันนี้พามาดูรถระดับผู้บริหารนะครับ ราคาหลักแสนกันอีกแล้วนะครับ เป็นเจ้า Toyota Camry คันนี้เลยครับ บอกเลย สภาพน้องก็นางฟ้าเหมือนกันนะครับคันนี้ ไปดูกันที่ป้ายกันเลยครับอ่าเป็น Toyota Camry สองจุดแปด จี นะครับคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาน้องนะครับ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง บอกเลยนะครับว่ารถ มาราคา หกแสน เนี่ยตอนมือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยราคาเป็นล้านนะครับคันนี้บอกเลยซื้อคันนี้ไปมีแต่คุ้มกับคุ้มนะครับ เพราะว่าออปชั่นของน้องเขาจัดหนักจัดเต็มนะครับ จะเป็นเรื่องของเบาะไฟฟ้าหรือว่า เขาเรียกอะไรที่กันแดดนะครับ ที่มีมาให้ตรงกระจกอยู่แล้วนะครับสำหรับรถรุ่นนี้เป็นรถระดับผู้บริหารกันเลย บอกเลยว่าท่านใดที่อยากได้รถหล่อๆแบบนี้กันไหมครับ รีบโทรเข้ามาหาผมนะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษฟรีดาวน์ครับฟรี เก้าสิบ วันดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า ให้นะครับในช่วงนี้อ่าสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมกันว่า น้องคันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ ไปดูกันครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันต่อเลยนะครับ มาชมกันที่จุดแรกนะครับผมจะพามาดูฝากระโปรงนะครับ มาดูเม็ดน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่เคยขันนะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ เป็นรอยเดิมๆเก่าๆแบบนี้นะครับ เม็ดอาร์คคมๆเลยตรงนี้ ไม่ขยับนะครับ ดูได้นะครับ ทุกอันเนี่ย เม็ดอาร์คคมๆกันเลยนะครับ จะบอกเลยว่าน้องเนี่ยเป็นรถปลดประจำการแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันที่หน้าเล่มแน่นอนนะครับ ว่า มาจากบริษัทอะไรกันนะครับ อ่าเม็ดน็อตฝั่งนี้ครับ เป็นยังไงครับ เดิมๆแท้แน่นอนไม่มีขันครับ อ่าวัสดุนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ยาง อะไรยังอยู่ดีนะครับ บอกเลย อ่า ดูเม็ดอาร์คตรงคันรถนะครับ ไม่ได้ทำมาใหม่นะครับ เป็นรอยเดิมๆ ที่ยึดตรงเขาเรียกสเกิร์ตหน้ารถนะครับ ยังอยู่ดี เม็ดน็อตแต่ละเม็ดเนี่ยที่เย็บเข้ามาเนี่ยครับ ไม่เคยขันเลย แบบนี้เลยนะครับ อ่าฟังเสียง ไม่ได้ทำสีข้างหน้ามาแน่นอนครับ ฟังเสียงฝากระโปรงครับ แบบนี้เลยนะครับ บอกเลยท่านผู้ชมว่าฝากระโปรงเดิมฝากระโปรงแท้แน่นอนนะครับ แบบนี้เลยสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะครับ สีดำเข้มๆด้วยนะครับ ทะเบียน ห้าร้อย สวยๆกันแบบนี้รีบมาจัดกันเข้าไปนะครับ ก่อนที่จะมีคนมาจับน้องออกไปนะครับ ผมบอกเลยว่า ถ้าโทรมาช้าคุณไม่ได้คันนี้ไปแน่นอนนะครับ เพราะว่า Toyota Camry เนี่ย ราคามือหนึ่งหลักล้านนะตอนนี้หลักแสนเอง ผมบอกเลยว่าใครดูคลิปนี้แล้วเขาต้องรีบโทรมาจับจองแน่นอน เพราะว่าน้องราคาตอนนี้ เบาจัดครับ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ มาดูกันต่อที่ไฟหน้าครับ เป็นระบบ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ดวงกลมๆแบบนี้นะครับ มีไฟ Daytime Running Light มาให้แล้วแบบนี้ และที่สำคัญนะครับ Toyota Camry คันนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์ตัวหน้ามาให้แล้วสองฝั่งนะครับสำหรับด้านหน้าไม่ต้องกลัวว่าจะโดนชนมาพร้อมกับ กันชนนะครับ ที่เป็นเขาเรียกโฉม minor change นะครับ แบบนี้เลย มีคิ้ว เขาเรียกเป็นขีดให้ตรงโฉมไว้ในเช้งข้างล่างนะครับ ตรงกันชนมาพร้อมกับไฟตัดหมอกมาเลยนะครับ ก็เข้ากันดีนะครับ ทรงดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับกระจังหน้าก็เป็นสามขีดนะครับ ขีดบนจะเป็นชุบโครเมียมยาวๆไปถึงไฟหน้าสองฝั่งแบบนี้ครับ บอกเลยสภาพน้องโอเคมากจริงๆนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับรถคันนี้มาแบบนี้เลยเราแค่ทำความสะอาดให้ท่านผู้ชม แล้วก็มาถ่ายคลิปกันเลยครับ มาดูกันต่อที่ล้อครับล้อเป็นล้อแม็กเดิมจากโตโยต้าแท้แน่นอนนะครับ เจ้าของเก่าดูแลรักษาดีอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่มีรอยจากการขับเบียดฟุตบาทหรือรอยเขาเรียกโดนหินโดนอะไรกระแทกมานะครับ ไม่มีเลย อ่ามาดูกันต่อที่ซุ้มล้อครับ สภาพซุ้มล้อแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ น้องไม่ได้โดนแบบขับตกหลุมแล้วยางมากระแทกล้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีครับ ไม่มีตกหลุมหนัก ไม่มีชนด้านหน้ามาแล้วเอามาทำนะครับ ดูได้แบบนี้อ่ะ สภาพโคตรเดิมเลย ฟังเสียงกันอีกที อ่าบอกแล้วครับว่าเดิมๆนะครับ ขนาดสีก็ไม่ได้เคาะมาใหม่นะครับ สีเดิมเดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะครับ รอยขนแมวจากการใช้งานตามสภาพนะครับ ก็ มาต่อกันที่ กระจกข้างนะครับ พับไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้นะครับไม่ครับแล้วไม่พูดเยอะแล้วครับ ตามนี้เลย มือจับชุบโครเมียมมาแล้วเรียบร้อยนะครับ รอยก็ มีรอยขนแมวนิดหน่อยจากการใช้งานนะครับ แต่เราน่าจะทำความสะอาดให้ท่านลูกค้าได้อยู่แล้วนะครับ ในส่วนนี้ให้มันใหม่เอี่ยมเลยอ่าแบบนี้ครับ มาดูกันต่อที่ช่วงท้ายรถนะครับ บอกเลยท้ายรถเนี้ย เป็นโฉมของ Toyota Camry รุ่นนี้นะครับ บอกเลยยิ่งตัวสีดำเนี่ยยิ่งทำให้ดูเข้มดูหล่อกันมากขึ้นเลยทีเดียวนะครับ ท่านผู้ชายซื้อไปขับเนี่ยผมบอกเลยรู้สึก ไฮโซแน่นอนนะครับ แล้วก็รถเนี่ยบอกเลยว่าน้องเนี่ย ออปชั่นมาให้เต็มอยู่แล้วระดับผู้บริหารนะครับ เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มอยู่แล้วนะครับ ซื้อคันนี้ไปก็คุ้มจบที่หกแสนนะครับ ถ้าไปซื้อรถใหม่นะครับ มาด้าหกแสนกว่าเนี่ยออปชั่นสู้คันนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ คุ้มจริงๆครับ มีเซ็นเซอร์ท้ายมาให้สี่ตัวเลยนะครับสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าก็ แบบยังไงครับปลอดภัยแน่นอนนะครับสำหรับการถอยหลังหรือรถมาจี้ตูดนะครับ น้องร้องแน่นอนนะครับ รุ่นนี้มีไฟเบรกตัวที่สามให้ตรงนี้นะครับ แบบนี้ แล้วก็สัญลักษณ์ Camry สองจุดศูนย์ นะครับยังอยู่นะครับ ฟังเสียงฝากระโปรงครับ ไม่ได้ทำมานะครับเสียงแน่นๆนะครับ อันนี้เสียงมันจะป๊อกๆหน่อยนะครับ เป็นไฟเบอร์แบบนี้นะครับ บอกเลยว่าสภาพ ท้ายรถก็ไม่เคยโดนชนหนักมาจริงๆนะครับสำหรับรถคันนี้ อ่า เดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับ มาดูกันที่ห้องเก็บของท้ายรถนะครับ บอกเลยว่าสภาพน้องโอเคมากจริงครับ มาดูที่ผ้ากำมะหยี่นะครับ บอกเลยไม่เก่า ยังไม่ใหม่ดำๆกันอยู่เลยนะครับ แม้กระทั่งผนังนะครับ ไม่เคยขนของหนักแน่นอนนะครับรถคันนี้ ก็ใส่ cover กอล์ฟ cover ไม้เทนนิส cover ไม้แบดเนี่ยสบายๆเลยนะครับ เพราะว่าท้ายรถน้องใหญ่มาก อ่า มาดูนะครับ อุปกรณ์ ยางอะไหล่นะครับ ของแท้ของเดิมครับแฉลงอยู่ครบนะครับ แบบนี้ก็ซื้อคันนี้ไปก็ได้ของกันครบๆแบบนี้กันไปเลยนะครับอ่ามาชมเม็ดน็อตฝากระโปรง ไม่เคยขัดนะโอ้โห ดูไม่ได้นะครับ ดูเม็ดอาร์คแล้วกันนะครับ ว่าคะแนนรถเนี่ยทำมารักษามาอย่างดีแน่นอนนะครับคันนี้ไม่ต้องกลัวว่า จะมาย้อมแมวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ทางเรารับประกันอยู่แล้วนะครับรถทุกคันของเพชรยนต์นะครับ เรารับประกันว่า เดิมๆนะครับ ไม่มีย้อมแมว ไม่มีกอไม้ไม่มีตัดต่อนะครับ ไม่มีน้ำเขาเรียกจมน้ำมาขายท่านผู้ชมแน่นอนครับเดี๋ยวมาดูกันที่ข้างในนะครับ ก่อนจะดูครับมาดูเม็ดอาร์คประตูครับ แบบนี้ครับเม็ดอาร์คประตู สวยๆแบบนี้กันเลยอ่าแบบนี้นะครับเดิมๆคมๆกันแบบนี้ ไม่ต้องดูเยอะนะครับ อยากดูเยอะๆมาหาผมที่เพชรยนต์ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันด้วยทั้งคู่เลยนะครับอ่ามาดูกันตรงประตูกัน เม็ดน็อตประตูไม่เคยขันแบบนี้ครับอ่าสวยๆแบบนี้เลยคอนโซลประตูนะครับ ให้ดูสภาพนะครับ ก็เดิมๆแบบนี้นะครับ ใหม่มากนะครับรถเนี่ย บอกเลยปีสองพันสิบเจ็ดก็จริงนะครับโอ้แต่ใหม่จริงๆนะครับ สภาพใหม่ของคันที่แล้วที่ผมขายไปนะครับ ดูพวงมาลัยนะครับ มัลติฟังก์ชันสามก้านแบบนี้นะครับ ก็ ไม่มีรอยเขาเรียกถลอกอะไรเลยนะครับ บอกเลยสภาพเดิมแท้แน่นอนเจ้าของเก่ารักษาจัดนะครับ น่าจะเป็นรถกดบริษัทนะครับ ก็คือเขาดูแลรักษาตามรอบอยู่แล้วนะครับ ท่านผู้ชมผมบอกเลยอ่ะมาดูที่หน้าจอนะครับ ไม่แสนเจ็ดบอกเลยเดิมๆไม่มีกอมาให้ท่านผู้ชมหลอกว่าแบบไม่น้อยไม่อะไรนะครับ ไม่มีนะครับทางเราหน้าจอก็ไม่มีโชว์อะไรที่ เขาเรียกอะไรครับ แบบมีปัญหานะครับ ไม่มีเลยเดิมๆแบบนี้อ่ามาดูที่เล่มรถนะครับ มาจากบริษัทอะไรครับ อ่าสยาม คาเลมนะครับ ก็น่าจะเป็นบริษัททั่วๆไปนี่แหละครับ ก็น่าจะเป็นรถของผู้บริหารที่เขาเปิดประจำการมานะครับ บอกเลยสภาพน้องก็คือใหม่กริบไม่ได้ใช้งานหนักนะครับ น่าจะแบบแค่ขับรับส่งผู้บริหารอย่างเดียวนะครับ ดูคอนโซลด้านหน้านะครับใหม่ๆแบบนี้ โอ้บอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากครับพรมอ่าพรมเป็นแบบนี้แล้วท่านใดอยากได้พรม สาม ดี มาซื้อกับผมครับเดี๋ยวผมจัดให้เอาสีอะไรยังไงนะครับอ่ามาดูคอนโซลตรงนี้ก่อน สวยๆแบบนี้แล้วก็เบาะนะครับ คนคนนั่งนะครับก็เป็นไฟฟ้าแล้วนะครับสำหรับ Toyota Camry นะครับ บอกเลย wireless charge นะครับ แบบนี้อ่า สภาพยังอยู่ดีไม่เก่านะครับ ทุกอย่างวัสดุอุปกรณ์ที่พักแขนเนี่ย จึงๆเลยครับแบบแน่นๆกันเลยครับเบาะเบอะนี่ครับไม่มีแตกลายงานนะครับเอี่ยมๆกันมากกันเลยนะแบบคันนี้ซื้อไปคุ้มมากครับ ราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน ปีรถก็ไม่เก่ามากออปชั่นก็ถือว่าครบแล้วก็ที่สำคัญ คุณได้รถระดับ ผู้บริหารราคาหลักล้าน โดยที่คุณซื้อแค่หลักแสนนะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มครับคันนี้ สำหรับท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ สนใจนะครับ อยากได้รถคันนี้อ่าผมบอกเลยว่า ขอบอกอีกทีว่าเรามีโปรโมชั่นพิเศษฟรีดาวน์ครับฟรี เก้าสิบ วันแล้วก็ เขาเรียกอะไรครับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ บอกเลยว่ารีบโทรเข้ามาหาผมนะครับ จะได้ไม่พลาดรถคันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับ สวัสดีครับ